ซาร่าซื้อ gadget ในฝัน แต่มันพังในวันแรก เธอโมโหมาก และพร้อมจะเรียกเงินคืน เธอยิงรีวิวโกรธๆออนไลน์ ขณะเดียวกัน ทีมบริการลูกค้าเห็นคำร้องเรียนและตกใจ นี่อาจทำลายชื่อเสียงได้ แต่เดี๋ยวก่อน แทนที่จะเพิกเฉยต่อคำร้องเรียน ทีมงานลุกขึ้นมาดำเนินการ พวกเขาตอบสนองอย่างรวดเร็ว ด้วยความเข้าใจและการดูแลที่แท้จริง พวกเขาสืบสวนปัญหาอย่างละเอียด แก้ไขการออกแบบสินค้า และส่งสินค้าใหม่ให้ซาร่า ฟรีทั้งหมด พร้อมจดหมายขอโทษส่วนตัว ซาร่าประหลาดใจกับการตอบสนองของพวกเขา ไม่เพียงแก้ปัญหาให้เธอ แต่ยังทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองมีค่าในฐานะลูกค้าจริง ๆ ผลลัพธ์ ซาร่ากลายเป็นแฟนตัวยงของพวกเขา เธอเขียนรีวิว ห้า ดาวที่เปล่งประกาย และแชร์ประสบการณ์ดีๆ ทั่วโซเชียลมีเดีย คำรับรองที่แท้จริงของเธอ สร้างผลกระทบแบบลูกโซ่ ลูกค้าคนอื่นเห็นประสบการณ์ของเธอที่แท้จริง และเลือกที่จะเชื่อใจแบรนด์ด้วยเช่นกัน บทเรียน ทุกคำร้องเรียนคือโอกาส ด้วยการฟังและตอบสนองด้วยความใส่ใจ พวกเขาเปลี่ยนลูกค้าที่โกรธคนหนึ่ง ให้เป็นผู้สนับสนุนการตลาดที่ทรงพลังที่สุด